สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ผมขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในซอยสมเด็จเจ้าพระยาซอยสาม ก็จะไปจนสุดทางรถยนต์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยจะผ่านบ้านเรือนชุมชน วัดอนงคาราม ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่แขวงสมเด็จเจ้าพระยา เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร คลิปนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศล่าสุดของย่านท่าดินแดง ปัจจุบันก็ค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากการนำพื้นที่รกร้างมาสร้างเป็นสวนสาธารณะ ในซอยสมเด็จเจ้าพระยาเข้ามาก็จะผ่านสวนสมเด็จย่าด้วย เป็นสวนที่เปิดให้บริการอยู่ จะเดินเข้ามาหรือนั่งมอเตอร์ไซค์มาก็ได้ ถ้ามาจากถนนสมเด็จเจ้าพระยาซอยสามก็ตรงมาพอถึงสวนสมเด็จย่าให้เลี้ยวขวา จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่ง ตรงไปจนสุดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ระยะทางนะครับจากถนนสมเด็จเจ้าพระยาเข้ามาก็ไม่เกินหกร้อยเมตร ตอนนี้ผมก็มาถึงสวนแล้วนะครับ เป็นสวนที่เปิดใหม่สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว สวนสาธารณะแห่งใหม่นี้นะครับ ก็มีชื่อว่าสวนสาน เป็นประชาชนหรือว่าชุมชนในย่านนี้นะครับ ได้เข้ามาใช้พื้นที่ของสวนสาธารณะแห่งนี้ ก็จะอยู่ด้านข้างนะครับของโรงเกลือแหลมทอง ก็จะมีทางเดินนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยา จนไปถึงท่าเรือท่าดินแดง ถนนดินแดง เข้ามาบริเวณนี้ได้จากซอยสมเด็จเจ้าพระยาซอยสามนะครับ หรือว่าเข้ามาทางถนนท่าดินแดงได้ ที่อยู่ตรงท่าเรือข้ามฟากจากท่าเรือท่าดินแดงนะครับ ไปฝั่งถนนเยาวราชได้ พื้นที่บริเวณนี้นะครับ เดิมก็เป็นที่ดินรกร้าง ก็จะอยู่ติดกับโรงเกลือแหลมทอง แล้วก็ติดแม่น้ำเจ้าพระยา พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของเอกชน ได้มีการลักลอบนำขยะนะครับ มาทิ้งจำนวนมาก โดยมีพื้นที่ สองไร่หนึ่งงานกับอีก เก้าสิบหก ตารางวา โดยเจ้าของพื้นที่นะครับ ได้ยินยอมให้กรุงเทพมหานครใช้ทำประโยชน์เป็นระยะเวลา สิบสอง ปี ทางกรุงเทพมหานครได้ปรับปรุงให้เป็นสวนสาธารณะ ออกแบบโดย we!park นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่รกร้างเดิม ให้กลายเป็นพื้นที่สวนสาธารณะสำหรับทุกคน โดยว่าจ้างบริษัทชมาจำกัด เป็นผู้ออกแบบสวนภายใต้แนวคิดสวนชุมชนขนาดเล็ก เพื่อใช้จัดกิจกรรมในชุมชน พื้นที่ภายในสวนก็ประกอบไปด้วยทางเดินวิ่ง สนามเด็กเล่น พื้นที่ออกกำลังกาย สวนสุขภาพ ลานกีฬา ได้มีการติดตั้งประตูรั้วรวมถึงอนุรักษ์ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ขึ้นอยู่เดิมนะครับ ภายในสวน อย่างเช่นต้นโพ ต้นไทร ต้นจามจุรีผมเข้ามาก็เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ หรือว่า ห้าโมงเย็น ก็เห็นมีส่วนมากจะเป็นนักเรียนนะ เข้ามาเล่นฟุตบอลกัน ก็เป็นต้นไม้ที่อยู่ดั้งเดิมนะครับ มีต้นจามจุรี มีต้นโพ พื้นที่บริเวณนี้นะครับ ก็เป็นอาคารเก่าๆเยอะนะ เป็นอาคารเก่าๆนะครับ ในสมัยรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้านะ บางหลังก็ยังคงสภาพอยู่นะครับ บางหลังก็ทรุดโทรมมีพังลงไป แต่ก็ได้บรรยากาศนะครับ ที่เป็นวิถีชุมชนดั้งเดิม และเราสามารถศึกษาเรื่องราวเก่าๆในอดีตได้ มองเข้าไปด้านในนะครับ ก็มีศาลอยู่นะ ตรงนั้นเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิม ก็เป็นป้ายทางเข้าสวนนะครับ ฝั่งที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยา เรือท่องเที่ยวลำนี้นะครับ เขาก็จอดอยู่ตรงนี้ประจำนะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่อยู่ติดกับสวนนะ เป็นบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตึกสูงไกลๆก็คือตึกบางกอกริเวอร์พาร์ค ตอนนี้น้ำก็กำลังแห้งนะครับ มองเห็นโขดหินด้านล่าง ด้านขวาก็เป็นสวนนะครับ ที่ผมเดินออกมานะ ป้ายตรงนี้เขา บอกว่าห้ามกระโดดน้ำนะครับ เพราะว่าด้านล่างมันมีหินไง เขากลัวว่าจะเป็นอันตราย เขื่อนหรือรั้วนะครับ ก็มีซ่อมแซมไปบ้างนะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเขื่อนนะครับ แล้วก็เป็นทางเดินริมแม่น้ำนะ เราก็สามารถเดินไปถึงท่าเรือท่าดินแดงได้เลยนะครับ ตรงนั้นก็เป็นถนนท่าดินแดง ก็เข้ามาจากถนนท่าดินแดงได้ ตรงนี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวนะครับ เรียกว่าจุดท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชน เดี๋ยวเรา ลองเดินดูนะครับ บริเวณริมเขื่อน ด้านขวาของผมก็เป็นป่ารกทึบเลยนะ เมื่อก่อนก็มีอาคารอยู่บ้างนะ แล้วก็มันก็พังลงไปนะครับ มองเห็นเป็นซากปรักหักพังอยู่ด้านใน ด้านขวาก็เป็นท่าเรือท่าดินแดงนะครับ อยู่แถวๆอาคารสีขาวๆ ตรงนี้เขากั้นรั้วนะครับ เนื่องจากว่า กำลังมีการปรับปรุงนะครับ อาคาร ตรงนี้มีช่องทางเดิน เดี๋ยวผม เดินเข้าไปด้านใน ด้านในเมื่อเดินเข้ามานะครับ ผมมองเห็นเป็นโกดังนะ ก็เป็นคล้ายๆโกดังข้าวอะไรพวกเนี้ยนะครับ อยู่มากมายเลยนะ แล้วก็มี บางส่วนนะครับ ก็ปรับปรุงรีโนเวทใหม่นะ หรือเหมือนกับสร้างใหม่เลยนะครับ ก็มองเห็นตรงนี้ก็มีประมาณ สองสาม หลังแล้ว ก็เป็นโกดังเก่านะครับ ตอนนี้ก็ปรับปรุงใหม่ ทำเป็น บ้านที่ดูทันสมัยหรือว่าเป็นออฟฟิศอะไรพวกเนี้ย ช่องทางที่ผมเดินเข้ามานะครับ ก็ยังเป็น อาคารเก่านะ มองเห็นมีคนอยู่นะครับ น่าจะทำเป็นที่ให้คนเช่าอยู่ตอนนี้ อีกไม่นานนะครับ ก็คงถูกปรับปรุงนะ ผมกำลังเดินไปทางถนนท่าดินแดง ตรงนี้ก็เป็นทางออกนะครับ ที่เปิดไว้สำหรับเชื่อมต่อนะ กับถนนท่าดินแดงนะครับ ไปทางโรงเกลือแหลมทองหรือว่าสวนสาธารณะ สวนสาน อาคารนี้ก็ดูเก่ามากเลย หลายอาคารนะครับ มองดูแล้วอายุร้อยกว่าปีเลยนะ บริเวณซอยนะครับ ก็มีเขียนภาพวาดไว้ ก็เป็นภาพวาดบอกวิถีชุมชนของชาวชุมชนย่านท่าดินแดง ตรงนี้ก็มีคาเฟ่ด้วยนะครับ มีคาเฟ่ให้บริการอยู่ ตอนนี้ผมเดินออกมานะครับ ด้านหน้าก็เป็นถนนท่าดินแดง ด้านขวาเข้ามาจากถนนสมเด็จเจ้าพระยาได้นะ เข้ามานะครับ ก็เห็นมีคนรอ รถโดยสารอยู่เป็นจำนวนมากเลย ด้านซ้ายก็เป็นท่าเรือนะครับ คนก็ข้ามฟากมาจากฝั่ง แถวแถวถนน ราชวงศ์ถนนเยาวราชถนนทรงวาด ด้านข้างท่าเรือด้านขวานะครับตรงนี้ก็เป็น บริเวณที่จอดรถนะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่นะ แล้วก็อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงต้นไม้ใหญ่นะครับมองไกลๆก็มีร้านอาหารอยู่นะ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารยกยอนะครับ ยกยอบายริเวอร์ เขามีท่าเรือส่วนตัวด้วยนะ ผมเห็นมีนักท่องเที่ยวนะครับจากต่างชาตินั่งเรือมาจอดนะแล้วก็ เข้าไปที่ร้านรับประทานอาหารนะครับ พื้นที่ก็ดูกว้างขวางมากนะ จัดงานแฟร์จัดอะไรได้เลยนะครับตรงนี้ ก็มีพื้นที่ขนาดใหญ่นะตอนนี้เห็นบางส่วนก็ทำเป็นที่จอดรถ ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่นำมาฝากกันนะวันนี้ พาชมคลิปเพลินๆนะครับ เดินเที่ยวตั้งแต่สวนสานนะสวนสาธารณะแห่งใหม่นะครับ เดินเที่ยวจนมาถึงท่าเรือท่าดินแดง บรรยากาศก็เริ่มจะค่อยๆเปลี่ยนนะ ก็ค่อยๆเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ